อ่าสวัสดีด้วยครับผมนะแอดมิชชัมบูทไฟครับผมโอ้โหเสียงสุดยอดจริงโอ้โหไม่ธรรมดาตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าใครพลาดไม่มีอดแน่นอนนะครับนะมาเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับอันนี้อย่าแปลกใจกางเกงทำไมเป็นอย่างนี้นะครับจะไปวิ่งนะกำลังจะออกไปออกกำลังกายนะครับกำลังจะออกไปวิ่งนะครับก็เลยอัดก่อนนะของเพิ่งเข้าใหม่เลยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ฟังแบบว่าเป็นเสียงคลีนแบบไม่มีคอรัสกันบ้างเลยกันนะครับเอาปิด delay ก่อนนะปิด delay ด้วยนะครับวันนี้นะครับใช้ เอ็กซ์ สาม นะครับใช้ เอ็กซ์ สาม ในการรีวิวนะครับแล้วก็ผ่าน โอ บี เอส อัดได้เลยโอ้โห setup โดย JUMBOH GUITAR FIRE นะครับหายห่วงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังในด้านของเสียงแตกกันบ้างแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงว้าวไม่ธรรมดาบอกเลยอ่าสักครู่สักครู่นะครับโอ้โหสะใจมากเขาบอกใส่ดีเลยโอ้โหสะใจบอกได้เลยครับเสียงตรงเสียงแตกนี่คือเอาอยู่เลย โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้โหอันนี้ขนาดไม่ใส่ delay ถ้าใส่ delay นี่ยิ่งเพราะเข้าไปใหญ่เลยนะกันนะครับ อ่ะ ครับ โอ้โห เดี๋ยวขอไมค์ออกนิดหนึ่งนะฮะ โอ้โห ไมค์นี่ขวางเหลือเกิน จัดไปนะครับนะกับร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE เนี่ยนะครับ เราก็พยายามจะปรับรูปแบบการรีวิวนะครับ ให้มันแบบว่าทันยุคทันสมัยซุ้มเสียงก็ชัดเจนนะครับอ่ะนะครับ อันนี้เราอัดผ่านอย่างที่บอกไปคือ แอค ครับ แอค สาม เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แจ๋วเลยล่ะนะครับ เป็นทั้ง Audio Interface แล้วก็เป็นทั้งอุปกรณ์ที่ผมใช้ไลฟ์สดด้วยนะครับอ่า Guitar ที่เรียกว่าผ่านการ set up ระดับแบบว่าลำโพงพวกนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลย โอ้ฟังเสียงโอ้โหเหลือกินจริงนะคือมันชัดมากนะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะจัดไปนะเดี๋ยวขออนุญาตไปวิ่งก่อนนะครับต้องออกกำลังกายด้วยนะครับอ่ะโอเคใครอยากได้อะไรจัดไปได้เลยครับซื้อขายแลกเทิร์นนะครับหรือว่าจะเป็นคอร์สสอนนะของ JUMBOH GUITAR FIRE ก็มาจัดได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับผม